สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับช่อง NFCบึงกาฬกับรายการข่าวรอบเดือนประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ อยู่กับผมนะครับกรุงไทยเชียงคำ
ค่ะดิฉันนางสาวจิราพันธ์แถมนาค่ะ มาเริ่มกันข่าวแรกเลยนะคะ บันทึกข้อตกลงการทำโรงงานพลังงานแสงอาทิตย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสาม เวลา สิบนาฬิกา ณ สหกรณ์การเกษตรเครือข่ายสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬจำกัด นายตันติพงศ์นิกรเทศ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬ ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาสหกรณ์ พร้อมด้วยนายเจต เกตจำนง ประธานสหกรณ์การเกษตรเครือข่ายสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬจำกัด และประธานสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ ได้บันทึกข้อตกลงเบื้องต้นกับบริษัท กิสลาชิกจำกัด เลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับเจ็ดสอง ถนนรัชดารามอินทรา แขวงคันนายาว เขตคันนายาว กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นบริษัทในเครือ เอ็น พี เอส Green Energy จำกัด ประกอบธุรกิจด้านพลังงานทดแทน โดยเฉพาะโรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ในโอกาสนี้เป็นการสร้างความเข้าใจระหว่างผู้ประกอบการธุรกิจด้านพลังงานทดแทน พลังงานแสงอาทิตย์ กับวิสาหกิจชุมชนทั้งสามแห่งในจังหวัดบึงกาฬได้แก่ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนอินทรีย์ตำบลไคศรี อำเภอเมืองบึงกาฬ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงกระบือฟาร์มกระพุงป่งไฮ อำเภอเซกา กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโนนศิลา อำเภอปากคาด เพื่อทำความเข้าใจถึงผลประโยชน์ ในการจัดตั้งโรงงานไฟฟ้าชุมชนต่อไป
ครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับ สภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬร่วมเปิด วี ที อาร์ กับ Young Smart Farmer จังหวัดบึงกาฬ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา ณ ฮกฟาร์ม ตำบลหนองทุ่ม อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ สำนักงานเกษตรจังหวัดบึงกาฬกำหนดจัดเวทีอบรมหลักสูตรเกษตรกรรุ่นใหม่ เป็น Young Smart Farmer จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งเป็นเวทีการนำเสนอผลงานการเรียนรู้ของเกษตรกรรุ่นใหม่ เน้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เชื่อมโยงเครือข่ายระดับจังหวัด และเพื่อให้เกษตรกรรุ่นใหม่ได้รู้จักวางแผนในอนาคต ทางด้านสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬเป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์และแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบ่งปัน แชร์ความคิดและประสบการณ์ต่างๆ ของ Young Smart Farmer หรือเกษตรกรหัวใจนักพัฒนา ผ่านโซเชียลมีเดีย ต่างๆ เช่น Facebook YouTube เป็นต้น
มาที่ข่าวต่อไปเลยนะคะ สภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬ เปิดช่องทางการเข้าถึงแหล่งเงินทุน เอส เอ็ม อี Bank สภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬได้รับการประสานจากธนาคาร เอส เอ็ม อี Bank สาขาสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นส่วนรับผิดชอบดูแลเขตพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ ร่วมส่งเสริมและผลักดันในการแนะนำสินเชื่อแก่ผู้ประกอบการ ตลอดจนการรับฟังความคิดเห็น แนวทางการประกอบธุรกิจ เอส เอ็ม อี เอส ไทย เพื่อยกระดับพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนให้เกิดสภาพคล่องต่อไป เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ สหกรณ์การเกษตรเครือข่ายสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬจำกัด นายสมชาติมาสัง ผู้จัดการเขต สิบสาม สกลนคร ลงพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ ร่วมจัดกิจกรรมโฟกัสกรุ๊ปเพื่อขยายคุณภาพสินเชื่อธนาคารเพื่อวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย เอส เอ็ม อี เอส โดยเน้นกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬก็หวังว่าการยกระดับพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนในครั้งนี้ที่ร่วมกับธนาคาร เอส เอ็ม อี Bank จะทำให้เกิดสภาพคล่องในการประกอบธุรกิจต่อไปในอนาคต ทางสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การยกระดับพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนกับธนาคาร เอส เอ็ม อี Bank ในครั้งนี้ จะสามารถช่วยให้เกษตรกรสามารถยกยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งในอนาคตต่อไปนะคะ และในช่วงที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้ ทางสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ และสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางสำนักงานจะได้ช่วยเหลือทางด้านเกษตรกรในการเป็นช่องทางหนึ่งในการระบายสินค้าหรือการขายสินค้าออนไลน์อีกช่องทางหนึ่งนะคะ
ครับนั่นก็เป็นช่วงข่าวรอบเดือนประจำเดือนพฤษภาคมของสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการต่างๆของทางสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬได้นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำผลงานในชิ้นต่อไป มีข่าวดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามช่องของเราให้ได้ครบ สองพัน การติดตามแล้วนะครับณโอกาสนี้ก็เราก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเรานะครับพบกันใหม่ในข่าวรอบเดือนของเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ